สุขสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เกียงพามาชมผักบุ้งกับใบแมงลักพี่น้องนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนำเนาะจ้ะเนาะ ทั้งไทยทั้งลาว บ่ได้ไปไสพี่น้อง ขายของคือเก่า บ่มีคลิปลงพี่น้องจ้า เพราะว่าขายของพอได้อยู่จ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งผักบุ้ง บ่ได้เบิ่งมาหลายวัน ใหญ่แล้วพี่น้อง สิกินได้แล้วนะ เนี่ยเป็นเครือเลยตัวนี้นะ ก่อนอื่นจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกียงสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งก็งามๆ พี่น้อง กำลังใหญ่พุ้นนะ บ่ค่อยออก แต่ว่ามันห่าง ต้นใหญ่พี่น้อง เนี่ย กินกับส้มตำก็แซ่บพี่น้อง ไปผัดก็แซ่บ งามงาม ใบแมงลักงาม แสงแดดยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บ่เช้าปานใดแล้วล่ะ ใบแมงลักต้นเดียวนะพี่น้อง เหลือผักอีตู่บ้านเฮา ผักก็มีหลายอย่างคือเก่าพี่น้อง ผักบุ้งกำลัง ผักบุ้งมันงามพี่น้อง นะ เบิ่งพลูกินหมากพี่น้อง พลูกินหมากนี่ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย บ่ได้ใส่ฝุ่น ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยคอกนะ ใบมันบ่เลอะเทอะ พลูกินหมากเด้อพี่น้อง บ่แม่นใบพลูกินเมี่ยงเลย เนี่ย งามคัก เขียว อันนี้ต้นเผือกพี่น้อง เผือกปลูกใส่กระถาง สิได้กินอยู่บ่เนาะ เพื่ออันหมากน้อยหน่าพี่น้อง น้อยหน่าข้างบนเห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้สองลูก ลูกใหญ่ ลูกน้อย มืดเนาะพี่น้อง บ่เห็นก็ได้ ออนซอนผักอันนี้เนาะ งาม ยังเด็ดไปเลย แตกขึ้นมาใหม่ เด็ดไป 2-3 วันนะพี่น้อง อันนี้สิได้กินอยู่บ่เนาะ จิ้มกันคักแหละ คะน้าพี่น้อง กินแบบคะน้าน้อยๆ ต้นน้อยๆ ขึ้นบ่หลายพี่น้อง ก็ขึ้นน้อยๆ ฝนตก เน่า นี่ก็ต้นแมงลักนะ งามงาม พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาถ่ายผักบุ้งให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกียงสาวลาวนำเด้อพี่น้อง เนี่ย ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง สิถอนไปกินกับตำบักหุ่งอยู่ กับแกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ฮักพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ชาวยูทูบ ทั้งคนติดตามเก่าติดตามใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย